มีคนที่รักแล้วก็ห่วงพยายามบอกว่าให้ไปนั่ง เจอหมอจิตวิทยาหน่อยไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยนะแต่ทีเนี้ยไอ้จุดที่มันไม่ต้องไปรักษาหรืออะไรก็คือคอมเมนต์
อืม
เหมือนโลกที่มันแตกสลายแล้วแม่งไม่มีต้นไม้อะเป็นกองขยะแล้วอยู่ๆมันมีต้นไม้ต้นเล็กๆโผล่มาเป็นถั่วงอก
ครับครับ อืม
คอมเมนต์เป็นอย่างนั้นของผมอะ ผมก็จำได้เลยคอมเมนต์แรกๆชื่อพี่ขวัญพี่ณัฐดาวพี่นินินะตามมาพี่ลิน
อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็จะมีอยู่ไม่กี่คนพี่ป่านในคอมเมนต์น่ะทุกวันนี้อ่ะเขาเหมือนเฮฮอของผมอ่ะ
ครับ อืม
ในวันนี้นะเออเป็นเป็นพลังเล็กๆที่แบบ อยู่กันแค่เนี้ยสิบเก้าคนดูผมอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาจนอ่ะคนดูห้าสิบจนคนดูร้อยคน วันนี้ทำไมท้อแล้วยังสู้อยู่ได้สู้เพื่ออะไร ผมกลับ ลึกกว่านั้นคือผมว่างเปล่า
ฮะ
เออผมว่างเปล่าตรงที่ว่า ผมผ่านจุดที่ สาหัสที่สุดในชีวิตมาแล้วมันเหมือนวันนี้ผมผมนิพพานในร่างฆราวาสไม่ต้องบวชพระ มันไม่ทุกข์ไม่สุขไม่อะไรแหละแต่รู้แค่ว่ามาดิ มาเจอกู มากูทำได้
โอเคน้องเชนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ตั๊กครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจริงๆคิดถึงมากมาย
ขอบคุณเหมือนกันพี่รักมากๆ
นะฮะขอบคุณจริงๆเพราะว่าโอเคโดยส่วนตัวต้องบอกกันก่อนเลยนะว่าเมื่อวันที่ผมเนี่ยจะต้องขึ้นรายการทีวีหรือจะทำนะฮะ อะไรก็แล้วแต่ น้องเชนก็คือจะเป็นสปอนเซอร์หลักของผม
อืม
ใช่ป่ะฮะ
ครับ
ใช่ ทุกครั้งเวลาที่ผมจะต้องนะ
<laughs> อ่าก็ก็จำได้ว่าแต่จริงๆมันก็เป็นช่วงที่ธุรกิจผมก็ดีๆด้วยแหละอ่าคือเหมือนว่า
ต่างๆนานา อ่าใช่
เราก็จะรู้ว่าครับขอบพระคุณมากพี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆน้อง
เหมือนกันนะก็จำยังจำได้เลยช่วงนั้นน่ะผมจะมีมีพี่ตั๊กพี่ตั๊กคนหนึ่งกับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
ใช่ฮะ
เอ่อที่แบบว่ามาปุ๊บเอาเลย
อืม ใช่
เออสถานการณ์เดียวกันเหมือนพี่ชาย
ใช่
เออพี่ป๊อตก็มานั่งกับค่ายเขาเออ
อ่า
สปอนเซอร์คอนเสิร์ตแล้วตอนนั้นโควิดด้วย
ครับ
คอนเสิร์ตเลื่อนไปสี่รอบ
อืม
ก็จะเป็น feel นี้แหละมันเหมือนแบบ คือผมอันนี้ส่วนตัวนะผมผมผมเชื่อพี่ตั๊กกับพี่ป๊อตหรือหลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าพวกเราเป็นศิลปินในยุคที่ยังมีองค์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมคิดว่าพี่ตั๊กแบบ
อืม ครับ
มีองค์อ่ะมีพลังมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ณวันนั้นน่ะเราทำธุรกิจด้วยองค์ของเรา
อ๋อ ขอบคุณมากน้องอ่า
เราก็จะสนับสนุนคนที่เหมือนซื่อสัตย์กับอาชีพอ่ะ
อ่า
อืม
ครับ
ครับ นะขอบคุณเหมือนกันพี่
ขอบคุณน้องจริงๆนะฮะ
อืม
โอเคแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่เนี่ยพอจะทราบมา
ครับ
ก็คืออยากจะรู้จริงๆเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดจะทำงานเนี่ยก็คือเอ่อ จะตกวันละแปดชั่วโมงแต่ว่าของน้องเชนตอนเนี้ยพี่มองว่าโอ้โหมัน
อืม
ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะฮะ
หนักหนักหนักครับ
ไลฟ์สดขายของทีก็คือสิบชั่วโมงขึ้น
สิบสิบสองถึงสิบหกชั่วโมงตอนนี้
เออ
ครับ
แล้ว
คืออย่างนี้ผมผมมองว่า คือจริงๆมันเป็นเหมือนการถอดสมการเลขอะนะ
เออ
เออคือเหมือนตอนที่เมื่อก่อนเราเราขายในทีวีเนี่ย เรามีเป้าจากนักลงทุนมาซึ่งตอนนี้ผมเทหุ้นขึ้นมาคนเดียวแหละเพื่อแก้ไขบริษัท
อืม
ทีเนี้ยไอตอนที่เรามีนักลงทุนเนี่ยเราไปสร้างรายได้เอาไว้ สองพัน กว่าล้านต่อปีซึ่ง สองพัน
อ่าฮะ
กว่าล้านต่อปีเนี่ยมันหมายถึงว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายทางการขายเนี่ยอย่างน้อยก็หนึ่งในสี่ของบริษัทนั่นก็คือค่าใช้จ่ายก็คือห้าร้อยล้านอ่า
ครับน้อง อ่า อ่า
สี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านทีเนี้ยไอปีหกสี่มันพลาดไปมันก็เลยเป็นหนี้ขึ้นมาทีเนี้ยมันก็เหมือนว่าเมื่อก่อนผมเคยมีสมการว่าอ่ะ
อ่า ครับ
นักลงทุนนะผู้ถือหุ้นผู้มีพระคุณเนี่ยเคยสั่งการบ้านไว้ปีนี้ต้องทำ สามพัน ล้าน
อ่า
เราก็จะถอดจิตว่าเราต้องซื้อรายการเท่านี้ซื้ออะไรเท่านี้การงบการตลาดสนับสนุนเท่านี้ใช่ไหมทีเนี้ย
อืมอืม
พอมันมีหนี้ก้อนหนึ่งที่รวมๆก็แปดร้อยกว่าล้านเนี่ยคือคือตัวผมเองอะเอาจริงๆลึกๆทุกวันนี้มันก็มีปัญหาเรื่องร่างกายอยู่ข้างในเออคือเราจะรู้แล้วมันจะมาทางผดอาการมันก็จะคล้ายๆเหมือน
อืม
เหมือนพี่พงษ์พัฒน์อ่ะมันจะเริ่มมี
อ่า
มันจะเริ่มมีการที่บางทีมันเริ่มวิ้งแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า
อ่าอ่าอ่า
มันจะยังไงแต่มันจะมีวินาทีที่มันเหมือนในหนังอ่ะที่หน้าลูกจะลอยมาในชั่วโมงที่สิบสองของการทำงาน
อ่า
มันจะเริ่มแบบ หรือกูเอาชีวิตกูก่อนดีวะหรือกูสู้ต่อดีวะมันจะมันจะยั้งอย่างเงี้ย
อ่าครับน้อง
มันจะเหมือนเราวิ่งโซนสองอะพี่
ครับน้อง
เวลาเราวิ่งโซนสองที่ความเร็วสิบเอ็ดบนลู่อย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วจะจะปั๊มไปที่สิบสามหรือเราจะลดลงมาที่เจ็ดมันมันจะวัดตัวเองอย่างเงี้ยทุกวันทีเนี้ยถามว่าทำเพื่อ
อืม
ทำเพื่อผมกลัวว่าถ้ามันเลยสามปีอ่ะผมจะแก้สมการนี้ไม่ได้ อ่าซึ่งในสามปีเนี่ยผมก็ต้องทำทำเงินให้ได้เนี่ยวันละ เจ็ดแสนถึงสองล้านบาททุกวันวันไหนไม่ได้ก็ต้องไปลุ้นวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ เรามีชั่วโมงงานของเราว่าทุก สามสี่ ชั่วโมงเราอาจจะขายใน TikTok ได้สักแสนหนึ่งแสนห้าโชคดีอาจจะสองแสนเนี่ยอืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยแลกกับ
อ่า อ่าฮะ
ลมหายใจเราในทุกวัน
อ่าฮะ
เพื่อเติมน้ำที่มันมันหายไป
ครับน้องโอเค
อืม
อ่าแล้วเชนเคยทำงานหนักๆแบบนี้มาก่อนปะ
เออ ไม่ไม่ไม่ขนาดนี้นะคือคือมันมันต่างกันพี่มันเหมือนว่า มันเคยหนักด้วยทีวี ที่ที่มันเป็นห้า
อ่า
on air อ่าผมเคยแบบเจ็ดโมงกว่าช่องวันเคยใช่ไหมแล้วก็มาไทยรัฐเก้าโมงกว่าอมรินทร์เที่ยงอย่างเงี้ยอ่าบ่ายสองกลับมาไทยรัฐอย่างเงี้ยอ่าตอนเย็นไปถ่ายช่องวันพี่เกลือวันเดอร์อย่างเงี้ยผมเคยก็เรียกว่าหนักในยุคนั้นแต่มันหนักด้วยทีละเจ็ดนาทีแต่มันอ่าแต่มันจะมีแบบอ่าอย่างเกลือวันเดอร์อย่างเงี้ยถ่ายทีเดียวสี่เทปอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม อ่า อ่าครับครับ อืม อ่าใช่ ครับครับ
มันก็จะกลายเป็นมันก็ต้องเจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปดแต่มันไม่ได้หายใจเลยก็ช่วงนั้นจะมีคนมาว่าผมมาพก
อ่า
ไอ้ถังออกซิเจน
อ่า
อ่าก็อันนั้นถือว่าหนักสุดแต่มันจะคนละรูปแบบกันอ่าอันนี้มันคือ ยาวๆเลยสิบสองชั่วโมงสิบหกชั่วโมง เราก็ต้องหาจังหวะหายใจของเราเอง
คือพี่เองก็พอจะทราบ
บอกได้พี่
จากเด็กๆของน้องเชนนะฮะที่บอกว่าเคยเอ่อไม่มีเงินไปซื้อแก๊สเลยนะฮะมันมันยังไงอ่ะอ่ะอันนี้พี่งงจริงน้อง
ครับ อืมเออคือคือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดมันเกิดช่วงมกราเออมกราที่ผ่านมาคือ
เออ
น้ำหนักลงสักสิบสิบโลได้นะคือคือตอนก่อนมีข่าวเนี่ยผมหนักอยู่ประมาณเจ็ดสิบสองตอนเนี้ยตอนนี้ยังลงไม่หยุดเลยตอนนี้หกสิบสามกว่า
ครับน้อง อ่า ครับ
เออคือมันเหมือนว่า มันมีตัวเสริมอ่ะ เออคือคือมีมีเพจมีกระบวนการบางอย่างที่ที่มันเหมือนว่า
อ่า
เอาเรื่องที่เป็นเท็จอ่ะ
อ่าฮะฮะ
มามาใส่เข้าไปอ่าทีเนี้ยมันเลยเหมือนว่าไปใส่น้ำมันในกองถ่านอ่ะ
ครับครับครับ
อ่าทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้จากจุดที่เราคือคือต้องบอกก่อนนะว่าปัญหาของหนี้สินเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาไลฟ์ TikTok แล้วใช้หนี้ได้ร้อยกว่าล้านแต่ผมมาใช้หนี้มาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วหกสี่
อือฮึอือฮึ ครับน้อง
หกห้า หกหกเนี่ยผมใช้มาเกือบสองร้อยแล้ว
อ่า
อ่าแต่ว่าพอปีหกเจ็ดเนี่ยจริงๆมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงภายในบริษัทแหละเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นมันเป็น Netflix เลยพี่คือผมเป็นสตาร์ทอัพที่มันไม่ได้สวยเหมือนสงครามส่งด่วนอ่ะ
อ่า อ่าโอเค
ผมเป็นเป็นมุมที่ dark ที่สุด
อือฮึอือฮึ
แล้วก็แย่ที่สุดแล้วก็ยากที่สุดแต่เรายังถือเกมนี้อยู่ทีเนี้ย
อือฮึ
ไอตอนที่ พอมันมีข่าวปลายพฤศจิกาเนี่ย แล้วก็ธันวาเนี่ยเรานั่งแก้ปัญหามาตลอดที่ผมไลฟ์สองชั่วโมงได้หมื่นหนึ่งที่ทำอะไรไม่ได้เลยจนแบบ
อ่า
แล้วพนักงานที่ออกไปก็มีการแฉแฉกันว่าเอ้ยบริษัทเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังเป็นบุญของผมที่ตัวเราเองอ่ะเราซื่อสัตย์เราเราก็ดูแลเขาจนวินาทีสุดท้ายจนไม่มีใครสามารถทำอะไรนอกกระดานได้เออคือเขาอาจจะถ่ายแบบิกผมไปแต่แบบิกก็ซื้อไอ้แจ็คแฟนฉันน่ะนั่นก็คือรายได้เราอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมันเหมือนพยายามแต่งแต้มสีสันสีดำใส่ชีวิตเราแต่เราก็เหมือนรอดมาได้แต่ความซวยก็คือมันจะมีเพจถ้าภาษาผมอาจจะเรียกว่าเพจ
อ่า อ่า ครับ อ่า อือฮึ อืม
tier สองคือถ้าเป็นฟุตบอลมันจะมีเพจ tier สามที่เป็นข่าวปลอมนึกออกไหม
อืมอืมอืม
มันจะมีเพจ tier สอง tier สามที่ไม่ใช่ สื่อที่มีจรรยาบรรณเนี่ย
ครับน้อง
เริ่มใส่ร้ายแล้วมันมีเพจอ่ะมันมีโพสต์หนึ่งที่จริงๆผมก็แจ้งความเอาไว้ประมาณสิบสามกระทง
อ่า ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ยังจำหน่ายคดีไว้อยู่เพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเชื้อเพลิงที่เราทำอะไรพลาดเอาไว้ในเรื่องธุรกิจแต่เขาดันเอาเรื่องส่วนตัวที่ไม่จริงเนี่ยมาใส่
อือฮึอือฮึ ครับน้อง
อ่าทีเนี้ย มันมีโพสต์หนึ่งที่นรกที่สุดเลยคือ เป็นโพสต์ปิดชีวิตผมเลยคือโพสต์ว่าผมอ่ะเตรียมตัวล้มละลาย ล้มบนฟูกมันมีโพสต์หนึ่งซึ่งอันเนี้ย
อ่า
แจ้งความไว้แล้วแล้วก็ standby คดีแพ่งเอาไว้แล้วว่าจะฟ้องเพจเนี้ยร่วมร้อยล้าน
เออ
อ่าแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะเพราะคิดว่า อยากทำงานอ่ะไม่อยากค้าความอ่าทีเนี้ย
เออ ครับ
พอไอ้โพสต์นั้นโพสต์ปึ้งเนี่ย ลมหายใจมันดับศูนย์เลย อ่ามันกลายเป็นว่า คู่ค้าที่เขาไว้ใจเราว่าเรากำลังแก้ปัญหามา สองสาม ปีแล้วเนี่ย
อืม
มันเตรียมล้ม อ่า
อ๋อเก็ตละ
อันนี้แหละมันเลยทำให้ วันนั้นเนี่ย มันต้องตัดสินใจแล้วว่าอะไรมาก่อนมาหลัง
อ่า
อ่าซึ่งซึ่งณวันนั้นเองอ่ะสติมันก็คงไม่ได้มีหรอกว่าเอ้ยอันนี้ต้องเริ่มตัดหรืออะไร มันเป็นวินาทีที่ กูทำยังไงดีวะเออดับไฟดับไฟไปเรื่อยๆมีอะไรก็เอามาขายหมดอ่ะ คืออย่างอย่างทองลูกเนี้ยผมก็กอดลูกเลยบอกเออป๊าป๊ายืมก่อนนะลูกเนี้ย เออขอเอามาขายก่อนเดี๋ยววันหนึ่งป๊าเอามาคืนทองที่ผู้ยงผู้ใหญ่เจ้าสัวให้เอาไว้ตอนสมัยคลอดตั้งแต่คนแรก
ครับครับครับ นะฮะ
ก็ทำทุกอย่างแล้วก็แต่จริงๆอ่ะผมทยอยทำแบบนี้มาตั้งแต่หกสี่แล้วเพราะว่า
อืม
เราก็ลดไซส์ขนาดชีวิตตัวเองอ่ะมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่เพียงแต่ว่าพอข่าวมันเพิ่งมีจาก
ครับน้อง
เหมือนมวลสารเล็กๆหนึ่งในพันที่เราทำเอาไว้เนี่ย
อ่าฮะ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทีเนี้ยมันก็เหมือนว่าณวันนั้นที่เราไลฟ์สี่ชั่วโมงเนี่ยผมมีเป้าหมายอย่างเดียวคือทุกสี่ชั่วโมงคือจ่ายเงินเดือนพนักงานหนึ่งคน
โอ้โห
อ่า เราเราตัดเรื่องตัวเองไปก่อนจนเราลืมว่าเราอะ
อ่า
ต้องทำอะไรยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ามันมันก็เลยเป็นที่มาว่าไม่ได้บริหารตัวเองจน มันมีวินาทีที่เฮ้ยเหมือนเตือนสติอะแบบที่บ้านโทรมาบอกว่าเออแก๊สหมดแล้วนะ คือโอเคทุกคนอาจจะประณามผมว่าโอ้ยมึงอยู่บ้านขนาดนี้มึงก็ทำธุรกิจขนาดนี้แค่ค่าแก๊สไม่มีก็กูไม่มี วันนั้นก็คือกูไม่มีไง เออห้าร้อยกูไม่มีไง
ไม่มีจริงๆอะฮะ
อ่าแล้วทำยังไงแล้วจะเติมแก๊สไม่ได้แล้วตัวก็กำลังไลฟ์ขายของกำลังทำงาน ทำยังไงวะ แล้ว พี่เข้าใจความหมายไหมผมอ่ะเป็นคนที่ อยากอ่ะสมมุติผมจะโทรไปยืมตังค์พี่ตั๊กอ่ะ ผมก็คงโทร
ใช่ไหมทำ
ก็นึกออกไหมเออ
อ่า
คือมันมันเป็นมุมที่มันแบบ ห้าร้อยว่ะ แล้วพี่คิดสภาพผมเนี่ยผมโทรไปหาสมมุติผมโทรหาโฟโฟกูยืมเงินมึงห้าร้อยเนี่ย มันมันก็แปลกๆนึกออกไหมเออมันมันเลยเป็นจังหวะชีวิตที่แต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าผมเลยรู้ว่าอ้าว กูยังมี พื้นที่ปลอดภัยเล็กๆให้กูนี่หว่าคือเจอค่าดอกกุหลาบใน
อ่า
TikTok มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ว่า เอ้ย กูรอดแล้วกูเหมือนยูเลกาเหมือนแบบอ้าวเพราะว่าปัญหาของผมเนี่ย มันไม่ได้สวยหรูเหมือนในอินเทอร์เน็ตนะ
อือฮึ
ผมอ่ะต้อง ต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยที่มองว่าตัวเองอ่ะ ยักย้ายถ่ายเทโอนทรัพย์หรืออะไรเพื่อให้คนเพจ
อ่า
tier สองเนี่ยมาใส่ร้ายผมอีกหรือเปล่า
ครับครับ
เออผมก็ผมก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างตั้งแต่ปีหกสี่
อือฮึ
ทุกอย่างที่ผมแบกบริษัทเนี้ย ผมก็เอาชีวิตผมเข้าไปแลกหมดมันเลยเป็นวินาทีที่หน้ากองปราบที่ผมบอกว่า ถ้าอามาโดตายผมก็ตาย
อ่า
เพราะผมเลือกไพ่ใบนี้ ด้วยการที่เอาทั้งชีวิตใส่เข้าไปแล้วเออมันคือการค้ำประกันด้วยตัวเอง
ครับ
เช็คลายเซ็นตัวเองเช็คใบหนึ่งคุกก็สองปีสี่เดือนผมเซ็นไว้ตั้งยี่สิบกว่าใบ
อือฮึ อ่า
มันมีอะไรอีกมากมายพี่ที่มันแบบ ไม่ไม่ต้องมานั่งเล่าให้ฟังอ่ะแต่ว่า มันเป็นที่มาแล้วกันว่าห้าร้อยวันนั้นอ่ะมันไม่มี อืม แต่มันก็มันก็หนักพี่มันก็หนักมันก็หนักคือตอนนี้มันผ่านมาแล้วมันอาจจะเล่าเล่าง่าย
อ่าฮะอ่าฮะ
เออแต่วันนั้นมันไม่ง่ายมีเกี้ยวกาดมีอะไรบ้างกันตามภาษาภายในกับคนทำงานอะไรเงี้ย
ครับ
อืมคือจริงๆวันนี้เป็นเป็น เป็นช่วงที่ดีขึ้น พอสมควรแล้วนะครับดีขึ้นพอสมควรแต่ดีขึ้นพอสมควรในที่เนี้ยมันหมายถึงว่าในในฐานะบริษัท
ครับ อ่า
ไม่ใช่ในฐานะส่วนตัว
ครับน้อง
คือเราเราต้องมีสติในการเสพข่าวนะคือผมผมแก้ปัญหาด้วยสติเหมือนกันคือวันนี้ผมเข้าใจสังคมนะ มันก็มี สองสามช้อยให้ผมเลือกเดินสมมุตินะถ้าผมเอาใจสังคมช้อยหนึ่งก็คือว่า
อืม
ก็ใช้หนี้แบบนี้ไปแหละ น่าสงสารลุยไปใช่ไหมอีกช้อยหนึ่งเขาคงมองเราเป็นแบบ สามเดือนใช้หนี้หมดหกร้อยล้าน ถ้าถามใจผมแบบมนุษย์คนหนึ่งกูก็อยากใช้หนี้หมดพรุ่งนี้เหมือนกันก็อยากพักแล้วเหมือนกันเอออยากเพราะว่า
อ่า
ตั้งแต่ผมเริ่ม Amado ผมผมเคยให้ให้ข้อมูลไปแล้วว่ามันเป็นบริษัทที่ raise fund มาห้าล้านมันไม่ใช่เงินผมมันเป็นสตาร์ทอัพที่ผมอะเลือกก้าวผิดมา
ครับ
ในหลายๆก้าว
อ่าฮะ
จนผมเหลือหุ้นแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่ใช่เจ้าของ Amado ด้วยซ้ำในวันที่มีข่าวแต่ผมเลือกที่จะ
อือฮึ
แบกลูกที่เราสร้างขึ้นมาที่ชื่อว่า
อ่า
Amado เนี่ยมา สามสี่ ปีนี้อ่าทีเนี้ย ถ้าตอบแบบสติสัมปชัญญะว่าทำแบบนี้อีกนานแค่ไหน เอ่อก็คงตอบตอนนี้นะด้วยด้วยสมองที่ประมวลได้ก็คงสามปี
อ๋อสามปีคือ
สามปีใช่ สามปีน่าจะ น่าจะใช้หนี้หมดได้
โอ้น้องเก่งมากเลยนะ โอ้น้องเก่งมากเลยอ่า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 ถ้าโลกสวย
อันนี้อันนี้ถ้าโลกสวยนะพี่นะถ้าถ้าไม่ได้เป็นลมล้มลงไปแล้วยังยังแบบมีชั่วโมงบินแบบนี้ด้วยสิ่งที่ทำมาสิบกว่าปีลูกค้าที่เคยรักกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าฮะ
สามปี
โอเคพี่ขอให้น้องทำ
รับพรครับ
มันให้สำเร็จได้ฮะ
รับรับพลังครับพี่ครับนะ
ได้ฮะโอเค รักน้องมาก เอ่อ คือโดยส่วนตัวเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยที่ผมเนี่ยจะต้องเข้ามาหาน้องเชนนะเราคือว่าเฮ้ย
อืม
น้องครับเดี๋ยวพี่มีโปรเจกต์นี้ช่วยพี่ตั๊กหน่อยแต่พอมาในวันนี้ผมได้กลับมานั่งพูดคุยกับน้องในวันที่น้องค่อนข้างที่จะ
อืม อืม อืม
อ่ะ เหนื่อยมาก
อืม
ๆเวลาที่น้องท้อที่น้องเหนื่อยอย่างเงี้ยน้องคิดถึงใครอะพี่อยากรู้จริงๆเลย
อืม
มันที่แบบทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมาหรืออะไร
เอ่ออันอันนี้ถ้าถ้าถ้าแบบคุยกับพี่ตั๊กในแง่พี่ชายน้องชายเนาะ
เออ
คือ ผมผมเลยจุดนี้มาแล้วเลยจุดประโยคนี้มาแล้วคือเหมือนว่า ถ้ามันเป็นหนังฝรั่งมันชื่อลูซี่ใช่ไหมที่มันเป็นเหมือนว่าสมองคนเรามันจะจริงๆทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ยทำงานแค่
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมองเนี่ยมันเดินด้วยสองอย่างคือปัจจัยสี่ปัจจัยสี่คือเพื่ออยู่รอด
อ่าฮะ
กับอย่างที่สองเนี่ยคือเจริญพันธุ์เจริญพันธุ์ก็คือเหมือนว่าสร้างครอบครัว
อ่า
แล้วก็เป็นสัญชาตญาณมนุษย์ที่มันพัฒนาขึ้นมาเป็นโลกใบนี้ใช่ไหม ทีเนี้ย มันก็มีจุดที่ลูซี่เนี่ย มันพัฒนาสมองมันจนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็เป็นธาตุอากาศมันก็เหมือนนิพพานใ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 นศาสนาพุทธเนาะ
อ่าฮะ อือฮึ ครับเนาะ
คือถ้าตอบแบบรายการบันเทิงหรืออะไรผมก็อาจจะบอกว่า คือมันมันคือต้องอยู่ที่ว่า คำถามเนี้ย สารตั้งต้นมันคือครอบครัวหรือบริษัทหรืออะไร
อ่า
แต่ถ้าคุยกับพี่ตั๊กที่
อ่า
ที่มันคือ comfort zone ผมอะ วันนี้ทำไมท้อแล้วยังสู้อยู่ได้สู้เพื่ออะไร ผมกลับ ลึกกว่านั้นคือผมว่างเปล่า
ฮะ
อ่าผมว่างเปล่าตรงที่ว่า ผมผ่านจุดที่ สาหัสที่สุดในชีวิตมาแล้วมันเหมือนวันนี้ผมผมนิพพานในร่างฆราวาสไม่ต้องบวชพระ มันไม่ทุกข์ไม่สุขไม่อะไรแหละแต่รู้แค่ว่ามาดิ มาเจอกู มากูทำได้ อย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณมากเลยน้อง
เออมันมันแค่นี้เลยพี่มันเลยแบบ
เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวว่ะ
คือผมก็พยายามส่งพลังคือคือช่วงนี้พนักงานจากร้อยกว่าคนน่ะคือจริงๆเขาทิ้งผมได้เลย
อืม
ทุกคนทิ้งผมได้เลยแต่ว่า ผมเชื่อว่าไอ้ไอ้จุดที่ผมเล่าให้พี่ฟังเนี่ยแหละมันยังมีจุดบางอย่างที่ที่ทีมที่เขาไปที่อื่นก็ได้แล้วคนจากอามาโดอ่ะแค่พูดว่ากูทำงานมาจากอามาโดเขารับแล้วเขาก็อ้าแขนรับกันทุกบริษัทแล้วคู่แข่งผมเยอะจะตายห่าแต่วันนี้ไอ้ไอ้ยีนเล็กๆนี่แหละผมว่าผมพยายามบอกทุกคนน่ะว่าหกโมงเย็นมึงเลิกงานเนี่ยมึงมายืนหน้าบริษัทนะวันนี้กูเจ๋งว่ะวันนี้แม่งมันว่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็เลย ไม่มีมุมให้ท้ออ่าแต่ถามว่าสู้เพื่อครอบครัวไหมสัญชาตญาณมนุษย์มันต้องสู้อยู่แล้วสู้เพื่อตัวเองไหมอันนี้ผมเฉยๆมันมันเหมือนที่เล่าในรายการแฉว่า
อ่า อืม อ่า
ว่าพี่พี่ดีเจโกเขาเขาพยายามบอกว่าเตือนสติให้เราถามตัวเองว่าคนที่รักที่สุดสามคนคือใครใช่ไหม
อ่า
หนึ่งคือลูกสองคือภรรยาอ่ะแม่นะแล้วก็สามคือภรรยาใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาก็เตือนสติคนที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า แล้วตัวมึงล่ะอยู่ไหนไหน
อืม
ไอ้วันที่ผมแย่ที่สุดอ่ะผมก็ลองทำบททดสอบของพี่ดีเจโกที่ที่แกเสียไปแล้วนะ
อ่า
ผมทำยังไงแล้วก็ไม่มีตัวเองอยู่ในสามข้อนี้ ผมก็เลยตอบคำถามพี่ไม่ได้ว่า ทำเพื่อใคร
พี่ get ละ
เออมันมันเลยเป็นอย่างนี้พี่คำถามผมเออมันอาจจะลึกหน่อยนะแต่มันว่างเปล่าเออมันว่างเปล่า
มันว่างเปล่าแล้วล่ะอ่า อ่ารู้แล้ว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 
มันว่างเปล่ามันเหมือนแบบเออมาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่าแต่แค่ว่ามาดิกูเจ๋งเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูจะแก้ให้
พี่ get ละ อ่ารู้แล้ว อ่า โอเค
ดูถูกกูมาเยอะๆเลยด่ากูมาเยอะๆ กูต้องการอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืมมันจะได้รู้ว่า กูบริสุทธิ์ใจแค่ไหน
โอเคแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเลยนะที่ผมเนี่ย อาจจะชื่นชอบมากๆเลยเพราะว่า อ่าวันที่เชนได้ออกมาไลฟ์สดขายของขายของอย่างเงี้ย อ่าแล้วคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างมาในทิศทางที่ดีแล้วก็ ช่วยเหลือน้องเชน
อืม
น้องเชนมีอะไรอยากจะบอกกับพวกกับพวกเขาบ้างไหมครับผม
จริงๆจริงๆวันนั้นน่ะ คือคือคือผมเข้าใจเด็กยุคนี้เลยนะมันจะมีพื้นที่ปลอดภัยที่เรียกว่าโรคซึมเศร้าใช่ไหมแต่ผมก็ไม่เคยจัดตัวเองว่าซึมเศร้านะแต่ก็มีมีคนที่รักแล้วก็ห่วงพยายามบอกว่าให้ไปนั่ง
อืม อือฮึ อือฮึ
เจอหมอ เอ่อจิตวิทยาหน่อยไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยนะคือมันมีวินาทีที่มันน่าน่าน่าสิวหน้าขวานด้วยมันมีคนที่เขาฮิวเป็น
อืม อ่า
แล้วเขาก็พยายามจะมานั่ง
อ่า
เปิดใจผมอะ
อ่า
ผมก็เดินหนีเลยเพราะว่าในความแข็งแรงที่สุดอะผมว่าลึกๆมันก็มีความเป็นมนุษย์อยู่มันก็มันก็พร้อมจะไปตลอดหมายถึงว่าความความเศร้าหรือความอะไรที่แบกไว้ข้างในอะนะ
อ่า ครับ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 
แต่ทีเนี้ยไอ้จุดที่มันไม่ต้องไปรักษาหรืออะไรก็คือคอมเมนต์ อ่า คือ
พี่รู้แล้ว
เออคือคือ
อ่า
โคตรเหนื่อยเลยนะ
กำลังใจอะอ่า
เออคือ
กำลังใจเล็กๆน้อยๆอะ
คือการไลฟ์ขายของ
ได้อ่านนิดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ถูกครับพี่ มันมันยืนไม่ได้หรอกสี่ชั่วโมงอ่ะผมผมเข้าใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเลยนะแล้วแล้วผมไม่ได้ไลฟ์จังหวะพ่อค้าแม่ค้าปกตินะ
ครับ
ผมไลฟ์คือคือผมทะเลาะกับทีมงานบ่อยมากอันนี้คือผมเข้าใจพี่วิลเลียมกับพี่พิมพ์ริพายเลยนะที่บางทีเขาจะเรียกวิลเลียมเขาจะมีมือขวาชื่ออะไรชื่ออาร์มป่ะ
อืม
เออไอ้อาร์มเนี่ยแล้วก็พิมพ์ลี่เขาจะตะโกนอะไร
อ่า
พี่อะไรแมมก็จะไม่
อ่า
เออผมคือผมเข้าใจเลยผมพูดกับภรรยาวันแรกเลยว่ากูเข้าใจแหละว่าทำไมพิมพ์ริพายกับวินวิลเลียมเขาเขาต้องมีเหมือนมีองค์ของเขาคือผมคือผมรู้เลยนะ
อ่า
พี่จะเล่นตลกอะไรเพื่อสร้างความสุขให้คนดูอ่ะพี่ก็มีจังหวะของพี่
อ่า อ่า
พี่แจ๊ดก็มีของเขาผมก็จะมีจังหวะขายของของผม
อ่า
แต่วันแรกที่มากูงงชิบหายเลยออนไลน์ขายยังไงวะ
อ่า
เออแล้วกูก็ไปเอาตัวเองในทีวีมาใส่ในออนไลน์เออ
อืม
แล้ว มันไม่มีความสุขเลยอ่ะสี่สี่ชั่วโมงแรกของวันแรกแม่งไม่มีแล้วแม่งไม่มียอดเลย
อืม
เออจากเจ็ดนาทีล้านแม่งมายืนสี่ชั่วโมงแม่งได้หมื่นกว่าบาททำไงดีวะอะไรเงี้ยเออแต่มันมีคอมเมนต์ที่มันเหมือนแบบ มันเหมือน เหมือนโลกที่มันแตกสลายแล้วแม่งไม่มีต้นไม้อะเป็นกองขยะแล้วอยู่ๆมันมีต้นไม้ต้นเล็กๆโผล่มาเป็นถั่วงอกอะ
ครับครับ อืม
คอมเมนต์เป็นอย่างนั้นของผมอะ ผมก็จำได้เลยคอมเมนต์แรกๆชื่อพี่ขวัญพี่ณัฐดาวพี่นินินะตามมาพี่ลิน
อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็จะมีอยู่ไม่กี่คนพี่ป่านในคอมเมนต์น่ะทุกวันนี้อ่ะเขาเหมือนเฮฮอของผมอ่ะ
ครับ อืม
ในวันนี้นะเออเป็นเป็นพลังเล็กๆที่แบบ อยู่กันแค่เนี้ยสิบเก้าคนดูผมอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาจนอ่ะคนดูห้าสิบจนคนดูร้อยคน ผมก็บอกภรรยาเลยว่า เนี่ยแหละความสุขช่วงเนี้ย อืมมันคือมันคือออกซิเจนช่วงเนี้ยเออขอแค่คอมเมนต์แบบอยู่ด้วยกันเข้าใจกันอะไรเงี้ยก็ก็เลย
อ่า
ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยคือวันเนี้ย เออ ถ้าถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสนะผมอยากขับรถไปหาทุกบ้านเลย
อืม
ไม่มีเรื่องธุรกิจไม่มีเรื่อง อะไรเลยเออเป็นเหมือนผมเจอพี่เหมือนผมเจอโฟอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ผมอยากกอดเขาอยากอยากอยากกราบตีนอ่ะ
อืม ครับ
เอออยากเป็น feel นั้นเลยอ่ะคือ
อืม
แค่คอมเมนต์ไม่ต้องอุดหนุนหรอกมันมันที่สุดแหละในวันที่เราจะตายอืม
โอเค คือสาเหตุที่ พี่ตั๊กมาหาน้องเชนในวันนี้
ครับ
เนี่ยแค่เรื่องนี้แหละคือเราอะจะทราบว่ามันเจอในภาวะแบบนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเจ็บปวดว่ามันหนักหนาแค่ไหนแต่ว่า
อืม อืม อืม
อยากจะทราบว่าน้องใช้ชีวิต ในแต่ละวัน
อืม
และผ่านมันไปได้ยังไง วันนี้พี่ทราบหมดแล้ว พี่มาหาเชนแค่นี้เองจริงๆจริงๆหมดแล้วเนี่ย
อืม โอเคได้พี่ยินดีมากๆก็
ใช่ หมดแล้ว
จริงๆผมผม ผมเชื่ออย่างหนึ่งคือวันเนี้ย เราดันเป็นเป็นนักร้องหรือศิลปินที่ที่อยู่ในยุค mega artist ผมพยายามเติบโตมาในค่ายที่ใหญ่
อือฮึ
พยายามเติบโตมาในอาชีพนักร้องที่เจอพี่ดังพันกรล้านตลับเจมส์เรืองศักดิ์ล้านตลับทุกอัลบั้มอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
ผมก็มองว่าจุดจบของศิลปินแม่งคงหมดแหละเพราะว่ามันคงไม่มี mega artist โผล่มาในยุค สิบยี่สิบ ปีนี้แหละ
อืม
อ่า คงไม่มีเบิร์ดธงชัยคนที่สองคงไม่มี บี้เดอะสตาร์โผล่มาอะไรอย่างเงี้ยเอ่อซึ่งผมก็พยายามแก้โจทย์นี้มาตลอดชีวิตจนหมดสิ้นอายุขัยศิลปินผมเมื่อเมื่อสิบ
อือฮึ
สิบสามปีที่แล้ว
อ่า
วันนี้ ขอบคุณพี่พี่ตั๊กแล้วกันนะที่วันนี้มาเพราะว่าผมเชื่อว่า มันเหมือน The Avenger ที่ด็อกเตอร์ Strange บอก Iron Man ว่ามันมีวิธีการหนึ่งในสี่แสนวิธีที่โลกจะไม่แตก
อือฮึ
แล้ววันนี้ผมอาจจะยังต้องใช้พลังนั้นเพราะว่าเพราะว่าผมอ่ะ
อืม
ยังต้องต้องขายของอีกเยอะเพราะผมมีหนี้เยอะมาก
อือฮึอือฮึ
ผมไม่สามารถขายของในกลุ่ม minor หรือว่า กลุ่มแฟนคลับเล็กๆได้
อือฮึอือฮึ
อ่าหนี้ของผมอ่ะมันยังต้องใช้ความเป็น ช่องว่างระหว่างยุคอยู่
อือฮึ
ซึ่งผมยังต้องพึ่งพี่ตั๊กที่มีบุญบารมีในในยุคที่มันเป็น
ครับ
mega artist เนี่ยแก้หนี้ก้อนนี้
อือฮึอือฮึ
นะวันนี้ผมผมบอกเลยเอ้ยถ้าพี่ตั๊กมามาได้เลยเพราะว่า
ขอบคุณน้องจริง
ผมเชื่อว่า คนดู สองสาม แสนคนหรือในระยะยาวจะเป็นล้านคนในในช่องของพี่ตั๊กเนี่ย
อือฮึ
ทั้ง Boriboon Family ทั้งอะไรเนี่ย ก็เป็นกลุ่มคนของพี่ตั๊กนะคือวันนี้ผมอาจจะไม่ขออะไรมากเลยแบบไม่อายด้วยถ้าคนดูสักสองแสนคนน่ะช่วยซื้อของผมสัก
ครับครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นลมหายใจให้ให้ให้รอดไปช่วงนี้ก็ได้วันนี้คือขอแบบไม่อายเลยแล้วก็ผมยินดีเลยว่าผมรู้เลยว่าคนที่ดูพี่ตั๊กอยู่อ่ะเขารักพี่ตั๊กแล้วผมก็ศรัทธาในตัวพี่ตั๊กมาตลอดแล้วแล้ว
อ่า อ่า
คือคนอย่างพวกเรามันก็หลับไปพร้อมองค์อ่ะ หลับไปพร้อมวิชาหลับไปพร้อม
อืม
พร้อมความเป็นปูชนียบุคคลที่
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าอีกสามสิบปีข้างหน้าจะมีตั๊ก บริบูรณ์โผล่มาได้อีกไหม
อ่า
อ่าผมชื่นชมพี่เหมือนกัน
โอเค
ครับ
โอเคแต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะสุดท้ายเลยแล้วกันสิ่งหนึ่งที่พี่เนี่ย
ครับ
คือจะชื่นชมน้องมากเพราะว่าผมเคย ไปถ่ายรายการที่บ้านน้องโดยการที่เราทราบ น้องเนี่ยคือจะเป็นศิลปินเลยนะ คือ ที่มาเปิดร้าน
อ่า
gift shop ขายของขายของ
ครับ
พี่ยังจำได้เลย
อืม
น้องเชนนี่คือจะเป็นคนแรกๆเลยนะ
ทำธุรกิจใช่ไหม
ใช่
อ่า
ทำธุรกิจ
อืม
ในยุคในในยุคก่อนๆนู้นเลยนะ
อืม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 
อ่าจากร้าน gift shop อ่าแล้วก็เปิดสาขาเพิ่ม
อืม
สาขาเพิ่ม
อืม
รวมถึงไปทำงานเป็นเซลล์
อ่า
อุทิศักดิ์
อืม
การตลาด จนมาเปิดเองจนมาสร้างเอง
อืม
หนูเก่งมากเชนเก่งมาก
ครับ
อ่าเชนเก่งจริงๆคือถามว่าจะหาใครได้ไหม ที่มาเปิดธุรกิจ
อืม
แล้วมาต่อยอดจากร้านเล็กๆนะต่อยอดต่อยอดต่อยอดมาจนใหญ่สุดท้ายน้องก็ยังสู้มันอยู่
อืม
อันนี้พี่ขอกราบใจน้อง
ครับขอบพระคุณครับ
พี่มาแค่นี้
ครับ
พี่มาหาน้อง
ได้เลยครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
รักน้องเสมอมากรักมากรักมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากรับพลังรับพลัง
โอเคครับไปไว้เจอกันครับ ครับผม
โอเค
แค่นี้เองน้องมาหาน้องแค่นี้เอง
<laughs>
ฮะ
เอามามานั่งตักป๊าป๊ามาอ่า
อืม
โอเคอ่ะ
เออ
อาตาลีมานั่งนี่เร็วสเปซ
โอเคสเปซ
สเตล่า
สเตล่า
สสโน
สโน
สกาย
สกาย
แล้วก็สตาลี่ร้องไห้
อ่ะแสดงว่าสเปซนี่ก็คือค่อนข้างที่จะแสบที่สุดป่ะ
แสบสุดใช่ไหมจริงๆอ่ะเขาเรียบร้อย
เพราะว่าตอนมาเนี่ยเสียงดังอยู่คนเดียวเลยนะโอ้ย
<laughs>
ลั่นบ้านเลยแล้วก็เอ๊ะ
แสบสุดไหมลูก
เสียงอะไรกันเนี่ย
แสบสุดไหม
อืม
แสบสุดเลยครับ
เออฮะ เด็กกาดิ กอดคอกันสิดิฝาแฝดฝาแฝด
เออแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาจะงงว่าผมนอนตอนไหนเพราะว่าเขาเขาหลับก่อนเราแล้วก็เราตื่นก่อนเขา
เออพ่อหายไปไหน อืม
ได้แค่นี้เลยได้แค่กอดตอนจะออกจากบ้านถ้าเกิดว่าเขาเขาไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าฝาแฝดยังไม่ได้เรียนหนังสือนะ
อ่า ครับครับครับ
นี่เขาฝากเป็นกระบอกเสียงด้วยพี่คือมันมีคนใส่ร้ายว่าบ้านผมเนี่ยเหมือนส่งลูกเรียนนานาชาติห้าคน
อืม อืม
อันเนี้ยสังคมด่าผมแบบ เป็นหมาเลยอะ
อ่าโอเค
ทั้งที่จริงๆตอนนั้นเขายังขวบครึ่งอยู่เลยยังไม่ได้เข้าเรียนอย่างเงี้ย
ครับผมครับครับครับ
ก็ก็เลยเป็นเป็นจุดที่ผมถึงบอกว่าถึงจุดหนึ่งเราเราจะไม่ไปโต้แย้งเรื่องครอบครัวหรอกเพราะว่าเขาเด็กอะโตขึ้นมาเขาต้องมานั่งอ่านข่าวตัวเองตั้งแต่ขวบครึ่งว่า
อืม อืมอืม
นู่นนี่นั่นทั้งที่เขายังไม่รู้เดียงสาเนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนจุดพัฒนาของชาวเน็ตในกลุ่มที่เม้นแล้วไม่ดูสภาพจิตใจเด็กแล้วกันเออเนาะครับ
อันนี้ดี
อืม
อันนี้ดี
นะ
อ่ะบ๊ายบายคนดูหน่อยครับ
อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อนเร็ว
อ่ะบ๊ายบา ย บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเซเว่นแล้วไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอา ไปเซเว่นแล้ว
จุ๊บด้วยจุ๊บ
โอเค นี่นี่มานี่
อ่า